ในที่สุดเต๋อฉันทวิชช์กับใหม่ดาวิกา ก็จูงมือกันเข้าพิธีแต่งงานแล้ว เก้า พฤศจิกายน หกแปด พอย้อนดูเส้นทางรักของคู่นี้ บอกเลยว่ามีสตอรี่หวานปนฮาซ่อนอยู่เพียบ จุดเริ่มต้นมันเกิดกลางกองถ่ายละคร ชายไม่จริงหญิงแท้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นู่นเลยที่ลุงเต๋อเขาประทับใจความน่ารักสดใสของใหม่ เข้าอย่างจังเลยเริ่มเดินหน้าจีบ แต่ช็อตเด็ดมันอยู่ตรงนี้ พ่อหนุ่มเต๋อไปรวบรวมความกล้า ขอเบอร์โทรสาวใหม่แต่ใหม่ไม่ให้จ้า แถมให้เหตุผลสุดพีคว่าซื้อเบอร์มาแพง และแอบบอกว่ารู้สึกไม่สบายใจที่จะให้เบอร์คนแปลกหน้าในตอนนั้น เจอเบรกแบบนี้ แต่คนจะรักซะอย่าง เต๋อก็เลยต้องเปลี่ยนแผนหันไปใช้วิธีคุยผ่านไลน์แทนจนถึงขั้นสารภาพรักกันผ่านแชทนี่แหละ จากวันนั้นที่จีบผ่านไลน์ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปีจนมีข่าวดีที่เต๋อขอหมั้นด้วยแหวนเพชรเมื่อมิถุนายน หกสิบแปด และในที่สุดวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกแปด ก็กลายเป็นคู่ชีวิตกันอย่างเป็นทางการ หวานฉ่ำสุดๆ